ฉันรอเธอนานแค่ไหน ที่ฉันไม่พูดออกไป ที่ฉันไม่ทักเธอไป แค่อยากถามตอนนี้แล้วเธอว่างตอนไหนอ่ะ จะพูดออกไปแต่ผมจะไม่กล้า ก็กลัวเธอจะรำคาญเป็นไงล่ะ กลัวเธอจะ unfriend เมื่อไหร่กลัวเธอจะบล็อกเมื่อไหร่กลัวนู่นกลัวนี่แล้วเราไปหมดละ ไปไหนมาไหนคิดถึงเขาบ้างละกันนะเธอมีเขาคนเดียวได้เปล่าอ่ะถ้ามีมากมายมันจะตอบฉันไม่ไหวเอานะเรื่องมากมายที่ผ่านกันมาเธอคงจะลืมไปหมดละ ไอตอนนั้นที่เราไปสวนสนุกกัน ที่เธอมือชี้นกชี้ไม้ มองดวงจันทร์น่ะ แสงสว่างยามค่ำคืน มันได้ก้ำกลืนความรู้สึกของเราทั้งสองที่มันดูตลกจังอ่ะความสัมพันธ์อะไรกันวะน่ะตอนที่เธอไปคุยกับเขาฉันเองก็ช็อกนะ แต่ฉันจะไม่โทษว่ามันเป็นเพราะใคร มันเป็นความผิดฉันทั้งหมดนั่นแหละ ตั้งแต่ต้นจนจบไงเป็นไงล่ะคำพูดที่สื่อในเพลงนี้ ไม่มีอะไรมากมายแค่จะได้ระบาย ลงไปในบีทของเพลงนี้ คำพูดมากมายความหมายคือเธอทิ้ง